สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส ราชสกุลคณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวร ตลอดทั้งวันนี้ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีราชสกุลคณะบุคคลจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนตลอดจนประชาชนเดินทางไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมนำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงอาทิ สโมสรโรตารี่ธนบุรีคณะครูโรงเรียนรัตนบัณฑิตวิทยาคณะมวลชนไทยอาสาป้องกันชาติรุ่นจัดตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สโมสรโรตารี่พระสมุทรเจดีย์คณะไทยอาสาป้องกันชาติวังทองหลางสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิธรรมอิสระนครปฐมคณะศิษย์เก่าวิทยาลัยนาฏศิลป์ราชสกุลปาลกวงศ์ณอยุธยาพร้อมด้วยราชสกุลเสนีวงศ์ณอยุธยา บริษัทร่มรัฐเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดสมาคม เอ ที โอ ดี เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนครอบครัวธรรมศักดิ์ครอบครัวนาถพันธ์สโมสรลูกเสือราชวิถีครอบครัวขอชัยครอบครัวชัยปรุครอบครัวนาเพาะผลครอบครัวโต๊ะชาลีสมาคมนักร้องแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ครอบครัวถนอมทรัพย์และนิสิตเก่าภาควิชารัฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์รุ่นที่ สิบเจ็ด มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชดำริส่งเสริมให้ราษฎรเรียนรู้ทำการเกษตรที่สูงอย่างเหมาะสมกับสภาพพื้นที่และร่วมกันอนุรักษ์ป่าเพื่อรักษาแหล่งต้นน้ำลำธารดังเช่นการดำเนินงานของสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านศพขุนจังหวัดน่าน ด้วยพระราชกรณียกิจหนึ่งในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรคือการอนุรักษ์ป่าเพื่อรักษาแหล่งต้นน้ำลำธาร จึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการต่างๆ หนึ่งในนั้นคือโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริ เพื่อส่งเสริมให้ราษฎรทำการเกษตรอย่างเหมาะสม ลดพื้นที่การบุกรุกทำลายป่า เช่นที่สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริ บ้านศพคุณ ตำบลป่าคา อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน จัดตั้งขึ้นเพื่อให้ราษฎรบ้านศพคุณ และบ้านดอยติ้ว เข้าไปเรียนรู้ทำการเกษตรที่สูงอย่างถูกต้องเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ปัจจุบันดำเนินงานในด้านทรัพยากรธรรมชาติ และด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต
ตั้งแต่ตั้งโครงการมานะครับก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับก็ทำการฟื้นฟูแล้วก็ อนุรักษ์ดูแลพื้นที่ป่าประมาณหมื่นกว่าไร่นะครับปัจจุบันก็เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารให้กับชุมชนได้ใช้ประโยชน์นะครับ แล้วก็สำหรับเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับเราก็ ใช้หลักภูมิสังคมนะครับดูความเหมาะสมของพื้นที่นะครับก็ มาส่งเสริมการพัฒนาการทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับแล้วหรือแล้วก็ระบบวนเกษตรนะครับก็จะเกิดความหลากหลายเกิดภูมิคุ้มกันให้กับชาวบ้านนะครับก็ อย่างน้อยก็คือพออยู่พอกินนะครับแล้วก็ถ้าเหลือก็จำหน่ายได้ครับผม
สำหรับด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตได้จัดทำระบบพัฒนาน้ำเพื่อการเกษตร ตั้งกลุ่มอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้ และลดรายจ่ายในครัวเรือน รวมทั้งส่งเสริมการทำระบบวนเกษตรบนพื้นที่สูง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อลดการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ปรับเปลี่ยนเป็นปลูกพืชผสมผสาน จนมีผลผลิตหลากหลายไว้บริโภค ดังเช่นผู้ใหญ่บ้านบ้านศพคุณหมู่เจ็ด ซึ่งเป็นเกษตรกรคนหนึ่งที่เข้าร่วมเรียนรู้จากสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริ มาตั้งแต่ช่วงแรกจนเห็นผลในปัจจุบัน
ประมาณสิบปีก่อนก็ปลูกข้าวโพดนะครับปลูกข้าวโพดมาได้หลายปีครับประมาณสิบกว่าปี อ่าก็เดี๋ยวนี้ก็เลิกมาได้ห้าหกปีละครับเจ็ดปีละเจ็ดปีแล้วครับเพราะ ก็หันมาปลูก แยงนะครับ แยงตัว พริกตัวนะครับมะละกอตัวแล้วก็ มะคาเดเมียโวคาโด โวคาโดที่ผมปลูกขนาดลายยางครับที่หวายเต๋า นะครับก็เลยไม่ได้ไปปลาละเดี๋ยวนี้นะไม่ได้ไปปลาละก็คือขยากหวายก็ไปฟันเอามากิน นะครับหูซึกว่า สบายนะครับสบายใจว่าไม่ได้ไปปลาได้โลหาลาละแต่เขาปลูกเองอย่างเองเขา คืออยากได้อยากมีอะไรคือกินอันนั้นได้กินอันนั้นอยากเต่าก็ได้กินเต่า คือชาวบ้านสุขุนก็ เหมือนเหมือน ลืมตาอ้าปากได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ บ้านสุขุนบางคนเพิ่นก็ก็ดีใจตัวนะครับที่ได้ร่วมโครงการของ สมเด็จพระนางเจ้านะครับ ที่ได้ประสงค์เสริญให้กับสุขุนนะครับ ก็มีมีป่า มีน้ำ
ผลผลิตเด่นๆนะครับถ้าในของชุมชนนี้ส่วนมากจะเป็นเรื่องของ ของพืชอาหารป่านะครับก็คือต้นเต๋านะครับซึ่ง ในอดีตเนี่ยเหลือน้อยแล้วก็ทางโครงการก็มีการส่งเสริมให้ปลูกที่ทำกินแล้วก็อยู่ในที่ปลูกแซมในป่านะครับก็ปัจจุบันเนี่ยก็อย่างปีที่ผ่านมาฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ เก็บเต๋าในชุมชนเนี่ยได้อยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลกรัมนะครับก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนอยู่ประมาณเกือบสองล้านบาทสองล้านสี่แสนกว่าบาทนะครับ
สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านศพคุณยังคงดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องโดยมีองคมนตรีและคณะทำงานสนองพระราชดำริร่วมกันติดตามและหารือในเรื่องต่างๆกับหน่วยงานในพื้นที่เพื่อพัฒนาการดำเนินงานให้ก้าวหน้า ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการหารือในเรื่องต่างๆเช่นการพิจารณาจัดสร้างฝายและพื้นที่การทำนาขั้นบันไดให้สอดคล้องกันและการพัฒนาผลผลิตกาแฟให้สามารถจำหน่ายได้ราคาดีซึ่งมีภาคเอกชนรับซื้อผลผลิตกาแฟถือเป็นความร่วมแรงร่วมใจของหน่วยงานต่างๆเพื่อสนองพระราชดำริในการส่งเสริมให้ราษฎรได้เรียนรู้การทำเกษตรที่สูงอย่างถูกต้องเหมาะสมกับสภาพพื้นที่พร้อมกับตระหนักถึงความสำคัญของผืนป่าที่เป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญของชุมชน สำนักพระราชวังขอแจ้งปิดการเข้าชมพระราชฐานและสถานที่ต่างๆตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป สำนักพระราชวังขอแจ้งปิดการเข้าชมพระราชฐานและสถานที่ต่างๆดังนี้พระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระราชวังบางปะอินพระตำหนักภูพิงราชนิเวศโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปจนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า จะคลี่คลาย จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับกลับไปติดตามที่คุณเจษฎาและคุณพิมพิมลผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ